หลักเมืองนะศาลาลุงแขกนะถนนหลักเมืองนะครับ ขอเรียนเชิญ สถานีบขส เลี้ยวซ้ายออกข้างขนมตาล ผ่านบุญเลี้ยง เราเลี้ยวขวาขึ้น วงเวียนวัดเหนือ ตรงที่แยกวงเวียนตรงที่แยกบุญเลี้ยงนะเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาตรงไปวัดเหนือวัดเหนือเลี้ยวซ้ายที่ไปร่วมขบวนด้วยกันนะ สามโมงตรงนะสามโมงตรงขอเรียนเชิญนะครับเรียนเชิญครับผม ครับสวัสดีครับ ที่ไปร่วมขบวนด้วยกันนะ สามโมงตรงนะสามโมงตรงขอเรียนเชิญนะครับเรียนเชิญครับผม ครับสวัสดีครับ
Down to our last cruise. After you finish your taking picture, please move down this way our last cruise.
Right.